วันนี้ทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับนำรถจิ๊ปมิตซูบิชิมาเปลี่ยนยาง
นี่ครับน็อตเบอร์สิบเอ็ด
เออสำหรับน็อต รถจิ๊ปนี้จะตรงกันข้ามกับรถทั่วไปนะครับหมุนทางออกทาง ออกทางขวาหมุนเข้าทางซ้าย วันนี้มาร้าน
เชียงคำโจโจ้ค่ะ
เจ๊ผู้ใจดี
ขอบคุณค่ะ
บริการทุกระดับประทับใจ ลูกหลาน
รีวิวไล่สดเลยเจ้า
วันนี้นะครับเจ๊ผู้ใจดี ลูกค้านะครับพ่อกำนันสุดหล่อ <laughs> เจ๊มีอะไรที่จะคุยกับท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
ค่ะ
แนะนำร้าน เชียงคำโจโจ้คา
ทำหมดเลยค่ะแม็กยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ตั้ง
โช้คเบรกคลัตช์เกียร์ยกสูงแบบเตี้ยเสริมแหนบนะคะ
ขา อ๋อบริการช่วงล่าง
ค่ะทำหมดเลยค่ะช่วงล่างปะยางอะไรก็ทำหมดค่ะยกสูงโหลดเตี้ยยกคลัตช์
ครับ
เติมน้ำยาแอร์
ตั้งศูนย์นะครับแม็กยางน้ำมันเครื่องลูกหมาก
ขายส่งด้วยค่ะ
ขายส่งนะครับเจ๊ผู้ใจดี
โปรโมชั่นของแถมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ๋อมีของแถมด้วย
ค่ะสองพันกว่าบาทถ้าเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นที่ร้านวันนี้
ครับ
ถ้าเปลี่ยนแม็กพร้อมยางของแถมก็สี่พันกว่าบาทค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าเปลี่ยนยางสี่เส้นของแถมเป็นราคาประมาณสี่พันบาท
อ่า ถ้าเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองพันกว่าบาทค่ะ
โอ้
ถ้าเปลี่ยนแม็กพร้อมยางอ่ายางสี่เส้นแม็กสี่วง ของแถมประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ
อ๋อมาครับ
แม็กยางรับประกันจาก
ถือว่าคืนกำไรให้แก่ทางลูกค้า
นำ ใช่ค่ะ
เออนะครับก็ทางร้านเจ๊เจ้าของ ใจดี
เจยูเจอรวรรณค่ะ
เจยูเจอรวรรณนะครับ อ่าสำหรับล้อรถจี๊ปนะครับแตกต่างจาก รถทั่วไปคืออยู่ตรงกันข้าม ถ้าออกออกหมุนขวานะครับเข้าหมุนซ้ายเกลียวซ้าย
ร้อยสิบห้าบ้าง มีลายเสา เปิด
ช่างนะครับกำลังดำเนินการ
เดี๋ยวน้องจะไปอยู่สิ้นปีแต่ลูกกับแม่ เยี่ยมกันเจ้า แม่ซ้อนนะ เข้าสิ้นปีเนี่ยจะเข้าแม่ซ้อนแล้วก็เข้าเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวได้ค่ะ
ร้านนี้อยู่เยื้องโรงพยาบาลเชียงคำ
ซ้าย
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ
ตรงข้ามตลาดนัดบ้านหม้อ
ตอนออก ตรงกันข้ามกับตลาดนัดบ้านหม้อ
ทำวันอาทิตย์
บริการทุกวัน
จันทร์ถึงเสาร์
ออกบริการ
หยุดวัน
หยุดวันอาทิตย์นะครับก็เชิญลูกค้าเชียงคำโจโจ้คา ช่างนะครับ ก็นำยางใหม่
จากคณะเลยเจ้า
<laughs> ก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน รับฟังรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม เพื่อจะได้ หารายการดีๆให้ท่านผู้ฟังผู้ชม ได้ดูนะครับ
ไหลลงมาหน่อยครับ
นะช่างลูกๆบอกว่า ชอบชอบเหมือนกับคนแก่ <laughs> ชอบ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ